สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพามาเฮ็ดผัดกะเพราปลาช่อนทอดกรอบครับ ติดตามครับ ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด ทั้งชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ทำหน้าที่ของเราไปเท่านั้นพอ ขอให้ยูทูบเบอร์ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ครับ รับชมได้แล้วครับ ครับ ก็เอาปลามาทอดนี่แหละครับ ส่วนขั้นตอนการเฮ็ดปลาล้างปลา ก็บ่ได้เบิ่งครับ เอาเป็นว่าตัดรวบรัดตัดตอนครับ เฮาเอามาทอดลงกระทะให้เบิ่งเลยนะครับ เด้อครับเด้อ เพื่อบ่เสียเวลาครับ ครับ ก็ทอดน้ำเดือดๆ นี่แหละครับ น้ำมันเดือดๆ นี่ครับ ทอดให้กรอบครับ กรอบได้ที่แล้วเฮาก็ตักออกมาแล้วครับ ให้มันได้เหลืองกรอบครับ จั่งซี้ครับ เฮาก็ได้เวลาตักออกมาไว้แล้วครับ ครับ ทอดปลาแล้วล่ะ เฮาก็มาเตรียมผัด เฮ็ดผัดกะเพราครับ ปลาเฮาก็ทอดกรอบไว้เรียบร้อยแล้วครับ เฮาจะเฮ็ดแบบผัดกะเพรามาราดเลยครับ ตอนนี้ครับ บ่ต้องเอาไปคลุกในหม้อให้ยากครับ คือทอดปลาให้กรอบแล้วล่ะก็ เฮาจะก็มาผัดกะเพราครับ ก็จะเอามาราดเลยครับ สูตรของเสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ ง่ายๆ ครับ ทอดปลาให้กรอบก่อนครับ แล้วเฮาก็ไปผัดกะเพรา จั่งเอามาเทราดครับ มาแซ่บๆ นำกันนะครับเด้อ แล้วครับ ทอดแล้วล่ะครับ ต่อไปเฮาก็จะไปผัดกะเพราครับ มาราดครับ เตรียมหาพริกครับ ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่หอมนำครับ ลงไปครับ มาตำพริกครับ เอาเผ็ด มักเผ็ดเผ็ดกะใส่หลายๆ เด้อครับ เพื่อสูตรไผสูตรมันครับ มักเผ็ดกะใส่พริกหลายๆ ไปเลย ไผมักรสเด็ดครับ นี่ครับ ตำให้พอดีครับ บ่ละเอียดปานใดครับ มาเฮ็ดผัดกะเพราครับ ตอนนี้ครับ เฮาก็จะเทน้ำมันลงไปครับ ใส่พริกกระเทียมที่เฮาตำครับ ลงไปครับ ตอนนี้ครับ พริกกระเทียมหอมที่เฮาตำครับ ลงไป จะเอาไปราดครับ ผัดกะเพรานี่ก็จะไปราดกับปลาช่อนทอดกรอบที่เฮาเฮ็ดไว้เลยครับ สูตรนี่ง่ายๆ บ่ต้องเอาปลามาคลุกอีกครับ อ้าว กำลังหอมแล้วครับตอนนี้ กำลังหอม เอากะเพรามาใส่ครับตอนนี้ครับ เติมเครื่องลงไป ส่วนรสชาติก็แล้วแต่ไผมักแบบใดก็เติมตามใจชอบครับ แต่ขาดบ่ได้ก็คือตัวนี้ครับ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยตัวนี้แหละครับ ปรุงรสชาติได้แซ่บอีหลีครับ มากินนำกันนะครับ เตรียมมากินนำกันนะครับ แล้วนี่ก็จะไปราดครับ เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมที่จะเอาไปราดกับปลากรอบเฮาล่ะครับ นี่ครับ คอยเทลงไปนี่ครับ ฮ้อนๆ ปลากรอบๆ ครับ มักรสชาติใดก็เอาเด็ดๆ ตามใจชอบเลยครับเด้อ นี่แหละครับ รสชาติที่เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวเฮ็ดครับ มากินนำกันครับ แล้วล่ะครับ แล้วล่ะครับ มากินนำกันเด้อครับเด้อ ง่ายๆ ครับ ทอดปลาให้กรอบ แล้วมาผัดกะเพราราดครับ กะเพราทอดกรอบปลาช่อนครับ หรือว่าจะเรียกว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับเด้อ แล้วแต่จะเอิ้นกันครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับคลิปมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ